มาต่อกันเลย
เมื่อกี้เน็ตหลุด
เมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ
น้องย่าอยู่ไหนคะ
น้อง Aya อยู่
โรงแรมกกวิว
โรงแรมกกวิวนะคะโรงแรมกกวิวนะคะอยู่ใกล้ๆวัดร่องเสือเต้นนะคะ
และร้
แล้วก็ร้านชีวิตธรรมดานะคะ ชีวิตธรรมดา
านกาแฟชีวิตธรรมดา
ใช่ค่ะร้านกาแฟชีวิตธรรมดา แต่น้อง Aya จะให้ดูว่า หน้าตาของลูกอมมันเป็น
แล้วพี่โทรศัพท์มาให้น้องก่อน
สวัสดีค่ะคุณเอกบาวรจันงง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ อร่อย
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละ80 บาทนะคะ
มีกี่เม็ดคะ
นี่100 เม็ดนะคะ อร่อยมากๆ ถ้าเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะแชร์กันเยอะๆหน่อยนะคะคุณเอกบวร
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ถ้ากดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
แนะนำของหน่อยอ่ะ
แนะนำ อันนี้นะคะ ทิชชู่เปียก ที่ลองมารีวิว สวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์สิงห์คำสวัสดีค่ะคุณเจวานไตแก้ว
สนใจอันไหนบอกน้อง Aya ได้นะ
มันจะอันไหนคะ
ซื้อขนมไหมคะเยอะแยะเลยแวะดูก่อนได้ค่ะ
มันก็เหมือนทิชชู่เปียกเลย มันมีแอลกอฮอล์อยู่ข้างใน
เจลแอลกอฮอล์คือเราไม่ต้องใช้เจลแล้ว ตัวนี้จะอยู่ใน ทิชชู่นี่เลย
ค่ะ ราคา15 บาท ถ้าเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ นี่นะคะชานะคะ นี่เป็นชาผสมไม้ข้าวหอมนะคะชาอูหลง สวัสดีค่ะคุณ เรียนดนตรีครูแบงค์
ครูแบงค์ซื้ออะไรบอกครูแบงค์ซื้ออะไร ลูก
ขนมไหมคะ
มันก็ไม่น่ากินหรอก
นี่เป็นชาอูหลงกลิ่นมะลินะคะ สีฟ้า ชาอูหลงก้านอ่อนสีทอง ชาหมื่นลี้นะคะชาหอมหมื่นลี้นะ อันนี้มันก็จะรวมเป็น3อย่าง มันไม่มีสีฟ้า นี่ ไม่มันไม่มีสีฟ้า ชาอูหลงก้านอ่อนฤดูหนาวนะคะ ราคาอันนี้ราคา286นะ
อ่ะ รีวิวไหนอีกอ่ะ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณสาริสาปา นี่ก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ นี่น้องอยากจะแกะให้ดูนะไม่แกะ <laughs> เราเล่นค่ะช่วยเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์นี่ราคา180 บาทนะคะ
เป็นสินค้ามาจากไหนคะ
เกาหลีค่ะ
ให้ดูก่อน
โคเรีย
เอาให้ดูอันตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ ขายดีมากเลย อันไหนอีกคะย่าทุเรียนอบกรอบ
หมอนทองนะคะหมอนทอง
มีสอง
หมอนมันเป็นสีทองนะคะ
กินไม่ต้องพูดแนะนำไป
เป็นทุเรียนหมอนทอง
อบกรอบทุเรียนแท้
ทุเรียนแท้นะคะ
ราคาจากป้ายมัน420ต่อค่ะด้วย ราคาจากป้ายมัน420นะคะ
แต่เราลดให้ค่ะ
เราขาย190 บาท
ค่ะ
ขนมไหมคะแวะดูก่อนไหมคะ
เราต้อ ง 99.99%
ขนมไหมคะ
ขนมไหมคะ น้ำม่วง
อันนี้คือไลฟ์สดไปด้วยเหรอครับ
ค่ะ
น้ำม่วงกรอบ
สนใจอุดหนุนนิดนึงไหมคะ
อุดหนุนนิดนึงได้ไหมคะ ถ้าเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวมะม่วงนะคะเหมือนมาชิม
ลูกชิมเลยเอาถุงให้เขาดู
ไม่ มันแข็ง
ไม่แข็งนี่อร่อยค่ะมะม่วงนี่อร่อยมาก
นะใช่ไหม ได้ชิม
Arty จะชิมตี้ชิม
สัมผัส
ตี้บอกรสชาติด้วย Arty ชอบ เป็นไง Arty บอกรสชาติสิลูก
หวานหวาน แล้วมันจะเปรี้ยวเหนียวเหนียว
หวานๆอมเปรี้ยว ถูกใจไหมอร่อยไหม อ่ะ Arty มารีวิวให้ลูกค้าดูหน่อยมะม่วง
ทำหน้าไม่เหมือนอร่อยเลยอ่ะ
อ่ะเร็ว ขายถุงเท่าไหร่ Arty บอกลูกค้าหน่อยลูก
บอกปะ
อันนี้เหรอ
29
25 บาท
เป็นอะไรลูก
ไปใกล้ๆ
เป็นมะม่วงอบแห้ง
มาให้ดูซิ หนึ่งซองนี่คือหนึ่งลูกนะลูก
หนึ่งซองนี้หนึ่งลูกนะคะ
ให้ดูดีๆสิลูก
Arty Arty
อร่อยไหม
อร่อย
Arty
Arty confirm เลยใช่ไหม
มะพร้าวไม่ confirm
นะคะนี่ลูก
มาม่า confirm ค่ะ
อันนี้
มะพร้าวอบกรอบก็อร่อยเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อร่อย
อร่อย อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงบอก ของลูกค้าสิ
รสชาติมันเป็นยังไง Arty มะพร้าวอ่ะ
มันหวานหวานหอมหอม
กรอบเนาะ
เหมือนมันกุ้งใช่ไหม
อร่อยเนาะ
ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อสีขาว
อร่อย
ตัวถุงจะเป็นแบบนี้นะครับ
มาแล้ว
ถุงเท่าไหร่ลูก
ถุง25 บาท
เท่ากันเนาะ
ครับ
Arty บอกว่า
อ่ะ
confirm ว่าอร่อย
อ่ะมันก็แนะนำครีมให้ลูก
นี่น่าจะว่าง
ที่แนะนำมั่ง
อ๋อช่วยกันแบ่งกัน
นี่นะ
เหมือนกัน Arty ทำน่ารักดี มันกินน้ำกินน้ำเลย
ช่วยเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย
Arty ขายอยู่ตรงไหนบอกเขาสิลูก
ผมขายอยู่หลัง โรงแรม
กวิว
กกวิวอันนี้จะเป็น
แทนครีม
ครีมทามือนะครับเป็นรส กลิ่น
กลิ่น
กลิ่นมะม่วง
มะม่วง อันนี้ใส่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะ
หอมไหม
สุด
หอมสุดๆ
ๆนอกโลกยังได้กลิ่น
สิใครเข้ามาดูบ้างช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
บอกซิมีกินอะไรบ้างเดี๋ยวมาส่งให้
แล้วแยกก่อน ห่วย
เนี่ยนั่งดีๆเลย
นั่งดีๆเลย แล้วเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อย
มีกี่รสนะ
กินปลากินเอาไปเดี๋ยวมายื่นให้
8 กิน
เดี๋ยววันหนึ่ง 1 2 3 4 5หาย2ส้มนี่ด้วย
อ่ะ
อันนี้มาแล้ว
ยัง เหลือเท่านี้แหละ
ทำเหลือเท่านี้
แต่ครบพอดี ไป
โอเคอันนี้จะเป็นกลิ่นมะพร้าวนะครับ
เฮ้ยเขาทำอะไร
นี่
กินมะพร้าว
นี่ครับกลิ่นมะพร้าว
แกะให้ดูข้างใน
ข้างในจะเป็น แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นหลอดแบบนี้
หลอดนี้ ขนาดกี่กรัม
ขนาดไม่ถึง60
60มาให้ดูด้วย
นี่ 6 กรัมมันจะบอกอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่กลิ่นมะพร้าว
มันมีกลิ่นมะพร้าว
มีหลายกลิ่นนะคะ
กลิ่นอะไร
หอยทาก
หอยทากสีทอง
หอยทากทองหอยทาก
อันนี้หอยทากโทงนะคะ น้ำหนักสูตรก็60 กรัมเหมือนเดิม เดี๋ยวเห็นทุเรียนแล้วมัน อันนี้ผลไม้รวม นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ
หอมมาก
อันนี้ว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้เป็นตะไคร้ อันนี้มะลิใช่ไหม อันนี้มะลิใช่ไหมอันนี้มะลินะครับ อันนี้กล้วย อันนี้มะม่วง ไปต่อ
กล่องละเท่าไหร่บอกหรือยังหลอดละเท่าไหร่
หลอด
50 บาท
หลอดละ40 บาท
50 บาท
50 บาท
อันนี้หลอดละ50 บาทนะครับนี่ ไปต่อ
อ่ะ ไม่ยาก
อ๋อตอนนะ อันไหนต่อดีอ่ะ
ลูกอมลูกอม
อมเอาไปแล้ว
เอาอีก เขาเข้ามาดูทีหลังบ้าง มีใครดูบ้างคะ
ใครเข้ามาดูทีหลังส่งสัญญาณให้ด้วย
มีใครอยากเล่นเกมกับน้องเอย่าไหม
ใครอยากเล่นกับเกมกับน้องเอย่าไหม มาเริ่มเล่นเกมกัน
แจกเดี๋ยวจะแจกลูกอม
ทุเรียนนี้ราคากี่บาท ทุเรียนนี้ราคากี่บาท มันขึ้นต้นด้วยเลข1ค่ะแล้วก็0 0ลงท้าย
ใครตอบถูกเดี๋ยว จะส่งขนมลูกอมไปให้เลย
ใช่ค่ะ ส่งลูกอมรสไหนดีนะ
ไหนก็ได้
วันนี้ดีกว่า
ไหนใครตอบถูก แล้วก็ถามด้วยว่าข้างในมีกี่ถุงเล็ก
ข้างในมีกี่ถุงเล็กคะ
ไม่ต้องบอก
กี่ถุง
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก
น้อยยังไม่มีวันบอกนะคะ
อ่ะ เอาไปวางไว้ลูก ย่า
อุ้ยเขาเห็นหมดแล้ว ใครตาดีก็นั้นจะเห็นนะคะแล้วก็ เพื่อนนะพี่จะมาโรงแรม ใครตอบได้ ไม่มีหรอ ได้กดไลค์เยอะๆเลยนะคะ
กดแชร์ด้วยค่ะ
อ่ะจะเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ
อ่ะแนะนำอันนี้หน่อย
อันนี้แนะนำไปแล้ว
แนะนำอีกแนะนำอีก
แนะนำตั้งแต่เริ่มเลย นี่นะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ทำไมบอกเลย
นี่แนะนำไปเลยค่ะลูกมันเป็นทิชชู่ ผสมเจลแอลกอฮอล์อยู่ข้างใน
น้องเอย่าไม่อยากแกะให้ดูเลย น้องเอย่าเพิ่งยังไม่ได้ใช้อันนี้เลย ไม่ใช่แล้วมันจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์นะ
คือไม่ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์แล้ว
ใช่ค่ะ
มันอยู่ในนี้แล้ว
ใช่ค่ะกลิ่นแบบแอลกอฮอล์มาเลย 70% หรือเปล่า แอลกอฮอล์ 99.99% นะคะฆ่าเชื้อโรคไวรัสโคโรนาได้นะคะ
เฮ้ยอันนี้เอาดีๆหาเอามาดูดิ
เออ 99.99% ไม่มีอะไร 100% นะคะ สามารถฆ่าไวรัสโคโรนาได้นะคะ Coronavirus Disease 2019
ไหนใครเข้ามาดูย่าบ้าง
ไหนใครเข้ามาดูน้อง Aya บ้าง ไม่มีใครตอบได้เลยอะหม่ามา
อดแจกของค่ะ
อดแจกของเลยสงสารจัง สวัสดีค่ะคุณ อาจารย์ทองนะคะ สมิง ล้านนา ล้านนานี่คนเชียงรายใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ต้อมลูก สน
อาจารย์ป้อมเหรอคะ
อาจารย์ต้อม
อาจารย์ต้อมค่ะ อาจารย์ไหน
สนใจของ
สนใจของไหนคะ อาจารย์ต้อม
ใช่
อร่อยนะ มีถุงมันแบบนี้ ของอันนี้นะคะ ย่อส่วนจากใหญ่ นี่นะคะข้างในอ่ะมัน อร่อยมากๆกลิ่นหอมด้วย หอมใช่ไหมที่อันนี้หอม นี่นะคะหอมมากๆเลย
อร่อย
น้องจะกัดให้ดู
ข้างในมันจะเป็นเหมือนไข่มุกมันจะมีดำๆอยู่ตรงกลาง
ขายของลูกค้าหน่อยเรียกลูกค้าหน่อย
ดำๆอยู่ตรงกลาง
เรียกลูกค้าหน่อย
มาค่ะ
ขนมไหมคะ
มีอันอื่นอีกนะคะ
เห็นไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
ขนมไหมคะ
แวะอุดหนุนก่อนไหมคะ
แป๊บนึงนะคะลูกค้ามา
เอย่าบอกสิลูก
ราคา
เขาถามว่า
190
เขาถามว่าอะไร
นี่คืออะไร
บอกสิ
ทุเรียนอบกรอบนะคะหมอนทอง
How much?
วัน
190 190
โอเคเนาะอ้าว
อ่ะ test
แล้วทุเรียนอบกรอบไม่ใช่ทุเรียนทอดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะนี่
โอ้อ๋อ
พี่ชิมได้เลย
มี test ค่ะ
ลอง test
ในหนึ่งถุงจะมี6ถุงเล็กค่ะ
ลอง
ให้พี่เขาชิมได้ลูก
กรอบ
อันนี้เป็นเกรดส่งออกนะคะ
อร่อยนะชา
ใช่
Yes.
ค่ะ
สีฟง
ชาอูหลงของยี่ห้ออะไรเอ่ย
หลง อ่าเอาอันนั้นอันเดียว
ชาหอมหมื่นลี้ค่ะ
เอาเดียวอันเดียวหนุนหนึ่ง
อันไหนคะ
อันนี้นะครับ
เหรียญ10
มันมีสองยี่ห้อนะคะ
เอาถุงนึง อ๋ออันไหนอร่อยครับ
แล้วเหรียญ 10 Arty ใช่
อร่อยอร่อยทั้งสองเลยค่ะแล้วแต่ชอบแต่ว่าตัว
อ๋อข้างในก็จะมีถุงข้างในเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะมี6ถุงเล็กค่ะ
อ่า
ทอนที่เขาด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อันนี้ดอย อันนี้ดอย
อร่อย
ฟังไม่ออก
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะค
เดินทางปลอด
ครับ
ะ
ภัยนะคะ
อร่อยดี
สีเล็กกับปุ๋ย
ขอบคุณค่ะ
สีเล็กกับปุ๋ย
เสร็จแล้วก็ปล่อยแซ่
ขายได้ไปแล้วหนึ่งถุง
ขายได้ไปแล้วหนึ่งถุงนะคะ
ทุเรียนอบกรอบ
เรียนของของ ในดูเงินน้องเอีย ที่คิดไปแล้ว
คนไปขายไป
ขายก่อน
ทุเรียนเอาทุเรียนมาโชว์สิลูกทุเรียนอบกรอบ
นี่แกะแล้ว
ที่แกะแล้วที่ลูกค้าชิมเมื่อกี้ แกะ ไอ้ให้มาหยิบให้กล้องดูหน่อยมันจะเป็นแบบนี้ทุเรียนอบกรอบลูก
มันเป็นก้อนนะคะ
ค่ะจากปกติราคาถุงละ420
จากปกติราคาถุงละ420เหลือ190 บาทนะคะ
กินทุเรียน
มึนหัว
อร่อย
มึนหัว หนูเป็นคนไม่ค่อยชอบทุเรียนนะคะเพราะว่า มันกินแบบหอมเกินไป มันหัวมากๆโอ้ ของน้าชอบตลอด ทางบ้านไม่ชอบหมามาชอบคนเดียว ใช่ไหม
เอ้ยอยู่ตรงไหนคะตรงนี้
อันนี้โรงแรมกกวิวนะคะ
โรงแรมกกวิวนะคะแล้วก็ใกล้ๆวัดล่องเสือเต้นแล้วก็อยู่ข้างๆชีวิตธรรมดา
ช่วงนี้เชียงรายมีงานอะไรคะลูกแนะนำหน่อย
หยอกไม้เชี ชียงรายค่ะ
มีกี่ที่คะ
สองที่นะคะมีดอกไม้อาเซียนกับดอกไม้เชียงราย ดอกไม้อาเซียนสามารถนั่งเรือไปก็ได้นะคะ
เดี๋ยว Aya จะไปรีวิว
เดี๋ยวน้องจะไปรีวิวนะคะติดตามด้วย
ไม่ใช่รีวิวหรอกไลฟ์สดเลย
โอ้บ้า
ไลฟ์สดเลย เฮ้ยไม่ได้ดิไม่มี
ไหนไป
ใช่ไม่มีเน็ต
ป้าไปไหนเนี่ย ไม่ยากโทรศัพท์มาที่มารอป้าเลยตามลูกค้ามาส่งของ
ขนมไหมคร
ขนมไหมัคะ
บ
โอเค
ขนมไหมครับ
โทรศัพท์อะไร โทรศัพท์หนู ยังไม่มาเปิด
หนุ่มไหมคะไว้ดูก่อนได้นะคะ
Arty เปิด แม่ดูก่อนได้นะคะ แต่ได้42แล้ว มาเลย แล้วเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ
ย่า
จะเข้ามาซื้อขนมกันหน่อยนะคะ
เราไปรู้เลยเนี่ย
เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยสิคะ แล้วเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อย
สนใจของตัวไหนถาม Aya ได้นะคะ
สนใจของตัวไหนถามไม่ได้นะคะ
ถามไม่ยาก
ไม่พูดได้ ถ้าไม่มีหนึ่งอย่างเราเรื่องวัน
Arty แนะนำครีมนี่หน่อยเลย
ไม่ไป
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดูกันเยอะๆหน่อยจี นี่เป็นครีมอะไรครับป้าหนู
มีอะไรกันนวลคะ ครีมว่านหางจระเข้
อันนี้เป็นครีมว่านหางจระเข้นะครับ100
100%
ล้าน% นะครับ
ราคา
<coughs> ราคากี่บาทไม่รู้
180
ฮะ
180
อันนี้180นะครับ
มาจากเกาหลี
อันนี้มาจากเกาหลี100 ล้าน%
ขายดีมาก
ขายดีมากเลยนะครับนี่ที่เกาหลี
เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะ
มีเจลแอลกอฮอล์อยู่
อันนี้เป็นทิชชู่เปียกผสมแอลกอฮอล์ 99.99% นะครับ
คือมีเจลอยู่ใน
ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาได้
คือมีเจลอยู่ใน
ใช่ อันนี้แกะแล้วใช่ไหม
บอกใช่บอกเขาสิ
อันนี้มีเจลอยู่ในทิชชู่อยู่แล้วนะครับ
เราไม่ต้องใช้เจลละ
นี่ ไม่ต้องใช้เจลล้างมือเลย
ไม่
นี่ตัวผ้าจะเป็นแบบนี้ นี่ แอลกอฮอล์ฟุ้ง
คนมาก
แอลกอฮอล์ฟุ้ง
ยัดแอลกอฮอล์เข้าไปจนเปียกเลย ไปอ่ะ
เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ
อันนี้นะครับ
ขนมไหมคะ
ขนมไหมครับ
ขนมไหมคะ
อันนี้เป็นชา อะไรนะ
อ่ะ
ชาอูหลง
ชาหอม
ชาอูหลงก้านอ่อนนะครับ
ชา ชาหอมหมดเลย
ชาหอมยี่ห้อชาหอมเมอรีนะครับมีสีทองสี
มามารู้จัก เขียว
เขียว
ก็สีขาว
สีขาวนะครับนี่จะเป็นแบบนี้
นิ่งๆนิ่งๆมันสายไม่เห็น
แล้ว อันนี้เป็นก้อนนะครับ
ไม่ถึงเล็กอีก
อันนี้เป็นถุงเล็ก เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อย
นี่จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบถุงเล็ก ราคา150 บาทนะครับนี่อันนี้เป็นสีขาว อันนี้สีเขียว
อืม
ใช่สีเขียวเธอคอย
อันนี้สีเขียว turquoise นะครับนี่ จะเป็นสูญญากาศแบบนี้นะครับ
อุ้ย สุญญากาศ
แข็งมาก
ใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณฟองทิพย์ฟอง
อันนี้ก้านอ่อน ก้านอ่อน
อันนี้เป็นก้านอ่อนนะครับ อันนี้เป็น
อันนี้กลิ่นมะลิลูก
อันนี้กลิ่นมะลินะครับ
สวัสดีค่ะคุณสมัครพลขันธ์
สมัครไม่ได้บ่อยเลยสมัครมาช้า
ไปอ่ะ
เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ
กดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะคุณสมัครพลขันธ์
เออเด็กใหญ่แล้วทีนี้เนาะ เด็กโตแล้วนะ โตแล้วเด็กโตแล้ว
Aya ออกมาข้างนอกนะคะ เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อย
อ่ะทุเรียนทุเรียนรีวิวทุเรียนอีกที
ทุเรียนทุเรียน อียูทุเรียนอีทุเรียน
ที่มันจะตกที่
นี่นะคะ
จากปกติราคาเท่าไหร่คะ เอาราคาติดถุงให้ดู
400
4 ล้าน
450 บาท
450 บาท
ขายเท่าไหร่คะ
เหลือ
ขนมไหมคะ
190 บาทนะคะ
ที่เป็นทุเรียนหมอนทองอบกรอบ
ทุเรียนหมอนทองอบกรอบ100,000,000%นะคะ
เกรดส่งออก
เกรดส่งออก ทุเรียนอบกรอบตา จินเจินเถว
ลูกค้ามา
เดี๋ยว
ลูกค้ามา
มาม่าอ่านซื้อมาม่าผู้เชี่ยวชาญ
ขนมไหมคะ
ขนมไหมคะ อ่านว่าจินเจินโถนะคะ อาม่าเก่งภาษาจีนอาม่าต้องไม่อ่านให้ลูก
เดี๋ยวก่อนให้
จะปิดแล้ว สำหรับวันนี้น้อง Aya ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย